สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน วันนี้เสนอเรื่องถอดรหัสอิติปิโส บทสวดที่ซ่อนพลังเก้าประการของพระพุทธเจ้าครับ คุณผู้ฟังครับ มีบทสวดมนต์บทหนึ่งนะครับ ที่ผมก็เชื่อว่าคนไทยเกือบทุกคนเนี่ยต้องเคยได้ยินนะครับ หรืออย่างน้อยก็เคยสวดตามผู้ใหญ่ โดยที่ไม่รู้ความหมายจริงๆนะครับ บทสวดที่ขึ้นต้นว่าอิติปิโสภควาเนี่ยนะครับ บทสวดนี้มันคือบทแรกๆที่เราหัดสวดเลย แต่วันนี้เราจะมาถอดรหัสความลับนะครับ ที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดที่ซ่อนอยู่ในถ้อยคำที่เรียบง่ายที่สุดนี้กัน จริงๆแล้ว อิติปิโสคืออะไรครับ และทำไมเราต้องสวดบทนี้กันด้วย ถ้าจะให้แปลตรงๆนะครับ คำว่าอิติปิโสภควาเนี่ยมีความหมายว่า เพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น จุดๆๆนะครับ มันก็เป็นเหมือนคำขึ้นต้นหรือคำนำที่กำลังจะนำเราไปสู่เนื้อหาที่สำคัญที่สุดที่ตามมา เนื้อหาที่ว่านี้ก็คือเรื่องของพุทธคุณ หรือคุณความดีอันยิ่งใหญ่เก้าประการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ มันไม่ใช่แค่บทสวดมนต์ธรรมดา แต่เป็นบทสรรเสริญและเป็นบทระลึกถึงคุณงามความดีอันสูงสุดของพระพุทธองค์ครับ คราวนี้ในมุมมองของอานุภาพและประโยชน์ครับ บางคนเชื่อว่าป้องกันภัยได้ เชื่อกันว่าการสวดบทอิติปิโสเนี่ยสามารถป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้ และเป็นเหมือนเกราะป้องกันคุ้มครองผู้ที่สวด และในทางจิตวิทยาครับ เมื่อเราสวดจิตของเราก็จะจดจ่ออยู่กับคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า ซึ่งจะช่วยลดความฟุ้งซ่านและความกลัวในใจลงไปได้ เหมือนกับการใช้บทสวดนี้เป็นเครื่องมือในการฝึกสมาธิและสร้างความมั่นคงทางใจ บางคนก็เวลาเจอผีนะครับ <laughs> มันก็รู้สึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่กับเรานะครับ ผีต้องกลัวอะไรแบบนี้ แต่พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ไม่ได้อยู่ที่อานุภาพการป้องกันภัยภายนอกนะครับ แต่มันอยู่ที่การทำความเข้าใจในคุณลักษณะอันประเสริฐเก้าข้อ ซึ่งเป็นเส้นทางของผู้ที่จะตื่นรู้ได้อย่างแท้จริงครับ คุณลักษณะนี้เก้าข้อ ถ้าเป็นประตูบานแรกที่จะเปิดเข้าไปก็มีสามลักษณะก่อน ถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของคุณงามความดีของพระพุทธเจ้านะครับ หนึ่ง อรหัง ก็คือผู้ไกลจากกิเลส ความหมายก็คือทรงเป็นผู้ที่ไกลจากกิเลสครับ หรือเป็นผู้ที่สิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิง หมายความว่าพระองค์เนี่ยได้ทรงดับความโลภ ความโกรธและความหลง อันเป็นรากเหง้าของความทุกข์ทั้งปวงไปหมดแล้ว ท่านจึงเป็นผู้ที่ควรแก่การเคารพบูชาอย่างสูงสุด เป็นสภาวะของจิตที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงครับ สัมมาสัมพุทโธ แปลว่าผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง ความหมายก็คือทรงเป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นี่คือจุดที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยความจริงที่พระองค์ทรงค้นพบนั้น พระองค์ไม่ได้ฟังมาจากคำสอนของใคร หรือการดลบันดาลของเทพเจ้าองค์ไหนนะครับ แต่มาจากการที่พระองค์ได้ทรงลงมือปฏิบัติ และพิสูจน์ด้วยพระองค์เอง จนกระทั่งได้ค้นพบสัจธรรมความจริงของโลกเองครับ พระองค์ทรงเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณ ที่ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆ แต่ต้องทดลองจนเห็นด้วยตัวเองนะครับ ต่อมาวิชาจรณะสัมปันโน ความหมายก็คือการถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ความหมายคือทรงเป็นผู้ที่ถึงพร้อมหรือสมบูรณ์แบบทั้งในด้านของความรู้แจ้ง คือวิชา และความประพฤติหรือจรณะ ความรู้นะครับ อย่างเดียวเนี่ย พระองค์ไม่ได้แค่รู้อย่างเดียวแต่ยังทำในสิ่งที่รู้ด้วยก็คือ ความรู้กับการกระทำของพระองค์นั้นเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์แบบ ทรงสอนอะไรก็ทรงปฏิบัติตนอย่างนั้นทุกประการ ไม่มีความขัดแย้งกันเลยนะครับ ไม่เหมือนกับหลายคนนะ ที่เราเห็นเก่งๆ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมเนี่ยนะครับ บอกเราอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะให้ทำอย่างไง แต่ตัวเองไม่ทำ <laughs> หรือตัวเองทำคนละเรื่องนะครับ แนวทางการฝึกจิตตามรอยพระพุทธองค์นะครับ เริ่มจากการฝึกฝนเพื่อชำระกิเลส ก็คืออรหัง จากนั้นแสวงหาความจริงด้วยตัวเองก็คือสัมมาสัมพุทโธ และสุดท้ายนำความจริงที่ค้นพบนั้นมาใช้ในการดำเนินชีวิตจริงๆ คือวิชาจรณะสัมปันโนครับ คราวนี้มาถึงคุณลักษณะแห่งการเข้าถึงและการโปรดโลกนะครับ ลักษณะลำดับต่อไปจะเริ่มขยายความให้เราเห็นภาพที่ชัดขึ้น ว่าพระองค์ได้ทรงบรรลุถึงสามคุณลักษณะแรกแล้ว พระองค์ได้ทรงกลายเป็นผู้รู้ในระดับไหน และบทบาทของพระองค์ในฐานะพระบรมศาสดาเป็นอย่างไรครับ มาที่สุขโต สั้นๆนะครับ สุขโต ผู้เสด็จไปดีแล้ว ความหมายคำว่าสุแปลว่าดีหรืองาม คะโตแปลว่าไปแล้ว สุขโตจึงมีความหมายว่าทรงเป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว ไปดีแล้วนี่ไปที่ไหน ไปดีแล้วในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเดินทางไปในสถานที่ใดที่หนึ่งครับ แต่หมายถึงการเสด็จไปสู่พระนิพพาน อันเป็นสภาวะที่สิ้นสุดแห่งทุกข์โดยสิ้นเชิง การเดินทางครั้งสุดท้ายที่จบลงอย่างสมบูรณ์ และไม่ต้องหวนกลับมาอีกครับ ต่อมาคำว่าโลกวิทู แปลว่าผู้รู้แจ้งโลก ความหมายครับ ทรงเป็นผู้ที่รู้แจ้งถึงสัจธรรมหรือความจริงของโลกทั้งปวง การรู้โลกนะครับ ไม่ใช่แค่รู้เรื่องราวธรรมดาธรรมดา แต่คือการรู้แจ้งถึงกลไกการทำงานของโลกและชีวิตอย่างทะลุปรุโปร่ง อย่างเช่นโลกเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับ อย่างโลกของสังขาร ก็คือรู้ว่าร่างกายและจิตใจ ประกอบด้วยขันธ์ห้า ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตาครับ รู้ในโลกของสรรพสัตว์ รู้ว่าสัตว์ทั้งหลายนั้นย่อมเป็นไปตามกรรมครับ มาถึงบทที่อนุตตโรปุริสัทธรรมสารถิ แปลว่าผู้ฝึกบุรุษที่ยอดเยี่ยมไม่มีใครยิ่งกว่า ความหมายทรงเป็นสารถีหรือครูผู้ฝึกบุรุษที่ยอดเยี่ยมไม่มีใครยิ่งกว่า ความหมายในการสอนก็คือรู้จักธรรมชาติของกิเลสในใจมนุษย์อย่างลึกซึ้งที่สุด ทรงสามารถแสดงธรรมสั่งสอนและวางอุบายในการฝึกฝนให้เหมาะสมกับจริตและอุปนิสัยของแต่ละบุคคลได้ ทำให้ผู้ที่ปฏิบัติสามารถเดินทางไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ในที่สุด เอาง่ายๆ สั้นๆเลยคือเป็นครูที่เก่งมากนะครับ สอนได้ดี แล้วก็สำเร็จผลนะครับ ต่อมาครับ คุณลักษณะแห่งความเป็นสากลและสูงสุดก็คือ สามลักษณะประการสุดท้าย เป็นการประกาศความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ในฐานะครูผู้เป็นสากล และเป็นการสรุปถึงสภาวะอันสูงสุดครับ ก็คือคำนี้ สัทธาเทวมนุษย์สานัง แปลว่า ศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ความหมายก็คือทรงเป็นศาสดาหรือครูผู้สอนของทั้งเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายครับ เป็นการประกาศว่าคำสอนของพระองค์นั้นเป็นสากลนะครับ สามารถนำพาสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากความทุกข์ได้ ไม่ว่าภพภูมิของสรรพสัตว์นั้นจะเป็นอย่างไรก็ตาม เป็นความยิ่งใหญ่ที่ครอบคลุมไปทั้งสามโลกครับ และปิดท้ายด้วยคำว่าพุทโธ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนะครับ มีความหมายลึกซึ้งถึงสามประการ คำว่าผู้รู้เนี่ยรู้อะไร รู้ในอริยสัจสี่ ผู้ตื่น ตื่นจากความหลับไหล ก็คือกิเลส ผู้เบิกบาน ก็คือมีพระทัยที่บริสุทธิ์และแช่มชื่นอยู่เป็นนิจครับ ก็คือเป้าหมายในการภาวนาคำว่าพุทโธเนี่ยจึงไม่ใช่แค่การท่องชื่อ แต่เป็นการระลึกถึงสภาวะอันสูงสุดนี้ เพื่อเป็นเป้าหมายในการฝึกฝนจิตใจของเราเอง และลงท้ายกันด้วยคำว่าภควา ผู้มีความจำแนกแจกธรรมและมีบุญญาธิการ ความหมายคือจำแนกแจกธรรมก็คือสามารถอธิบายธรรมะที่ลึกซึ้งให้เข้าใจได้ง่าย และทรงเป็นผู้ที่มีบุญญาบารมีสูงสุดที่ได้ทรงสั่งสมนับภพนับชาติไม่ถ้วน จนได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ทั้งหมดแล้วครับ คือคุณลักษณะอันประเสริฐทั้งเก้าประการที่ซ่อนอยู่ในบทสวดนี้ รู้ความหมายกันมากขึ้นกว่าเดิมแล้วใช่ไหมครับ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา มันทำให้เราเห็นว่าบทสวดนี้ครับ ไม่ใช่แค่คำสวดที่เพื่อขอพร แต่เป็นกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นเป้าหมายสูงสุดของการฝึกฝนจิตใจ เพราะบางทีครับการสวดมนต์ที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การสวดมนต์ให้ดังที่สุด แต่คือการสวดด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่สุดครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ ช่องนี้ผมเล่าเองโดยไม่ใช้เสียง เอ ไอ นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการสร้างงานชิ้นต่อไปด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ